อ่านชื่อ
พ่อค้านิสัยดีมากเลยมาซื้อเขาเยอะๆนะเขาเป็นนักเรียน
ครับ
หนูอ่ะ คือหาเงินเงหาเงินไปเรียนหนังสือเองเลยนะคนเนี้ย
อืม
ยอดมาก
อ่านอ่านกล้องเป็นร้อยนะ
แม่ค้ามาก่อนขายน้ำเดี๋ยวนี้ขายสองอย่าง หาอาชีพเสริม อาชีพหลักขายโค้กวุ้น
ครับ
อาชีพเสริมขายส้มโอไม่อยากไปไหนอยากอยู่แต่ที่นี่แหละ ไม่ย้ายไปไหน มีแต่เพิ่ม
ครับ
เพิ่มล็อกไหมเอามีดสุดๆไปเลย
แวบ
เออ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ห่อหมกจ้าห่อหมกหน้าสลับนะคะกระทงละยี่สิบบาทมีปลาช่อนกับปลากายเลยจ้าจะเป็นกระทงอย่างนี้เลยบึ้มบึ้ม
เออ
ตอนนี้อื้อหือดู
โอ้ร้านนี้ขายสองอย่างแล้วนะคะ
ใส่สองอย่างใส่สองอย่างเลย น่ากินมากค่ะอืมมีคนเขาบอกเขามาน่ากินมากค่ะ
น่ากินเนาะ
เพิ่งจะได้มาขายตลาดเราเนี่ยตลาดแรก
เคยเคยขายที่อื่นมาก่อนไหมครับ
ปกติ
ไม่ขายค่ะ
คือมาทำขายนี่ที่แรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นพนักงานโรงแรมอ๋ออ๋อเป็นพนักงานโรงแรม
จริง ๆ เมื่อก่อนทำงานโรงแรม
ทำงานโรงแรม
พูดง่ายๆว่าเป็นเชฟนั่นแหละแต่อยู่โรงแรม
เป็นเชฟ
เป็นเชฟโรงแรม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูก
กินทีไรก็ยังเหมือนเดิมร้านเนี้ย กินทีไรก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิมเหรอเปรี้ยวหรือหวาน
แต่แล้วแต่ละล็อตมันจะไม่เหมือนกันส้มแต่ละล็อต
เพราะเราใช้ส้มสด
ใช่จ้ะเพราะบางทีจะเจอส้มเขียว ก็คือมันจะออกเปรี้ยวหน่อย
มันก็มีเปรี้ยวบ้างหวานบ้างตามฤดูกาล
ใช่จ้ะใช่
ขายดีไหม
ขายได้เสาร์อาทิตย์จะขายดี เพราะว่าช่วงนี้กฐินค่ะ ลูกค้ามาสั่งกันเยอะ
อ๋อ สั่งกระถิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สั่งไปขาย
เอาเอาไปเอาไปเลี้ยงงานกฐิน
ใช่ค่ะ
ขนมสดจ้าแวะกันเยอะๆนะคะ จะมีราคาขายส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะ
สวัสดีคุณดำรง
จะมีตั้งแต่ 15 บาท แล้วก็ชิ้นใหญ่จัมโบ้25 ค่ะ อร่อยมาก จะมีทั้งหมด 7 รสชาตินะคะ จะมีนมสดค่ะ ใบเตยเผือกหอมนะคะทุเรียนชาเขียว ช็อกโกแลตและก็ชาไทยจ้า
อร่อย
แวะมารับกันเยอะๆนะคะ
ชิ้นเล็กนะมีแต่ที่นี่นะ
ครับ
ที่อื่นไม่ผลิต
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ชิ้นเล็กมีมีแต่ที่นี่ที่เดียวและ
ที่นี่ที่เดียวเลยจ้า
ที่อื่นขายสามห้าแต่ที่โรงงานเราขายยี่ห้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่กรอบพูดเลย
ไข่กรอบค่ะกล่องละสามห้าสามกล่องร้อยค่ะ ถ้ายกนิ้วลูกหนึ่งมีสิบกล่องสามร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทหนึ่งสิบกล่อง
ยกนิ้วสามร้อยเอาไปขายต่อได้ ร้านเนี้ยขายมาสองปีแล้ว
สวัสดีคุณวุฒิครับสวัสดีคุณดำรง
ร้านเนี้ยขายมาสองปีแล้วจริงๆตั้งแต่อยู่ตึกสามคูหาน่ะเออขายมานานมากร้านเนี้ยอ่าร้านนี้อยู่ตรงนี้เหรอวันเนี้ย
ค่ะ
ลองไปพูดอีกค่ะวันนี้ขายปอเปี๊ยะสดนะคะปอเปี๊ยะสดธรรมดากล่องละยี่สิบห้าบาทค่ะ แต่ถ้ามีขาหมูจะกล่องละสี่สิบบาทสามกล่องร้อยค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงลูกอ่อนเพิ่งจะได้มาขายตลาดเราเนี่ยตลาดแรก
เคยเคยขายที่อื่นมาก่อนไหมครับ
ไม่ขายค่ะปกติ
คือมาทำขายนี่ที่แรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นพนักงานโรงแรมมาก่อน อ๋อเป็นพนักงานโรงแรม
จริง ๆ เมื่อก่อนทำงานโรงแรม
ทำงานโรงแรม
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าเป็นเชฟนั่นแหละแต่อยู่โรงแรม
เป็นเชฟ
เป็นเชฟโรงแรม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกอ่อน
แต่ว่า ใช่ตอน
แล้วก็เลยมาทำอันนี้ที่นี่
ใช่ค่ะหนูก็เลย
ดีใจไหมดีใจไหมเลย
มาอยู่ที่นี่ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆ
ดีใจไหม
จากริมแล้วคนจากอุดร
เลยที่ได้เข้ามา
ดีใจมาก
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของที่ตลาดใช่ค่ะตลาดพิยานี่แหละ
ดูหน้าแม่ค้าดิมีความสุขขนาดไหน
ค่ะใช่พอพี่
แม่ค้าแบบ ไม่เคยได้ขายของ
พี่ท่านนี้จะรู้เลยว่าหนูว่าหนูดีใจขนาดไหนเพราะหนูอยู่ในเหตุอยู่ในเหตุการณ์กับหนูเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ค่ะ
เขาดีใจมากที่ได้ขายที่นี่
อยู่ฝั่งนี้สุดติ่งคนโดนลุม
ขายดีค่ะ
ขายดีๆนะ
ขอบคุณนะคะค่ะขอบ
เข้ามานะอดทนมาก
เขามีความพยายามและเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขาถึงขายดีไง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้ววัตถุดิบเขาเนี่ย มีแต่วัตถุดิบที่ดีๆไง
ใช่
แล้วเขาขายราคาย่อมเยาราคาไม่แพง มันก็เลยทำให้เขาขายดีอ่ะ มาอยู่แค่ประมาณสี่อาทิตย์สี่อาทิตย์เองนะ อาทิตย์ที่สี่เองนะแต่เขาขายดีทุกอาทิตย์เลยนะ
แม่ครูสุนิสาบอกอยากกินปอเปี๊ยะ
น่าอยากกินปอเปี๊ยะ
อ่ามีคนอยากกินมีคนอยาก
เชิญเลยนะคะ
มาเลยเนี่ย
กิน
ตลาดพิยาค่ะ
ดูดิเนี่ย ราคา 25 บาท แต่วัตถุดิบดูดิ
ใช่ใช้แต่ของดีๆหมดเลยทุกอย่าง
เห็นไหม
การทำนี่ดูเลยมาจากอินจากโรงแรมมาเลย
ใช่ อันเนี้ยการทำรู้เลยว่าเป็นเป็นแม่ครัวที่แบบสะอาดสะอ้านอันเนี้ย
อืมสะอาด
ดูเอาดูเอา
มีฝีมือมีฝีมือ
เก่งเอามา
วันนี้มีฝีมือ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ให้เขาพูดเองเขาพูดเก่ง
โอ้ยอยากกุยช่ายมามานะจ๊ะ หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง
เอาลีลาด้วยลีลา
หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง
อ่ะลีลาเยอะ
หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง แล้วก็อยากจะขายอีกสองกล่องมานะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดมา
จันยุจันวะเปิดได้ไงนะ
จันทร์เอาจันทร์จันทร์หยุดก็วันอาทิตย์ก็รีบมามาที่นี่เยอะๆนี่ร้านเต็มเลยกุยช่ายมาแน่น
อ๋อ ที่นี่
ๆเลยค่ะ
ที่นี่ขายถึงเสาร์อาทิตย์วันจันทร์หยุด
ๆ ไปแล้วกล่อง
หมดไปแล้วกล่องหนึ่งคือ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เราจะมีลูกสดไงเขาลูกค้าก็เลยตามพี่ยา
ป้าต้อยเชียงใหม่
อืม
ตามมาตอนนี้ตามมาเอาแต่ลูกสดกล่องเล็กขายไม่ได้แล้วต้องขายกล่องใหญ่ กล่องเล็กขายไม่ได้แล้ว
โอ้น่ากินมากเลย
ต้องขายกล่องใหญ่
กล่องใหญ่นี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
กล่องใหญ่ร้อยเดียว
แปดลูก
ใช่
แปดลูกหนึ่งร้อยบาท
สวยน่ากินมากเลยนะ
แล้วลูกค้า
ขายยังไงคะ
กลับมาซ้ำตอนนี้กินได้ลูกค้าถึงจำหน้าลูกค้าได้แล้ว
อ๋อขีดละหกสิบ
อ๋อ
อันนี้ร้านนี้สั่ง LINE MAN ได้ด้วยใช่ไหม
สั่ง LINE MAN ค่ะ
สั่ง ได้
อ่า
พิมพ์คำว่าตะโกดังพี่ญาคนรุมใน LINE MAN เลยนะคะ เจอในในร้านเนี่ยจะมีทั้งกุยช่ายมีขนมตาลมีไส้กรอกมีหลายร้านเลยนะ
มีทุกอย่าง
ใช่มีทุกอย่าง
คนไหนอยากกินของเราไม่อยากมาสั่งใน
อ่า
LINE MAN ได้เลย
กดคำว่าโกดังพี่ญาคนรุมเจอเลย
ใครอยู่โซนคลองสามคลองหลวง
เนี่ยค่ะคลองหลวงตลาดไทยคลองสองมีเลย
อ่าเปิด search พี่ญาคนรุมมาเลย
ละแวกนี้นะ
แล้วแวกเนี้ย
คุณไม่ต้องมาเอง คุณสั่งใน LINE MAN เลย เนาะ
มาได้เลย ได้กินกุยช่ายด้วยขอบคุณนะค
ได้
อืมอันนี้ร้านใหม่
ะ
โอ้ยโอ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้
อันนี้มาจากเชียงใหม่เลยเหรอครับ
วัว
ค่ะมาจากเชียงใหม่เลยค่ะ
แล้วแล้วเคลียร์เรื่องน้ำท่วมยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ไม่ไม่
โดนเท่าไหร่
ต้อยเชียงใหม่
ยังเป็นที่โดนถึงเอวเลยค่ะที่บ้าน
ที่บ้านโดนถึงเอวเลยเหรอครับ
ค่ะ
หาเชียง
ลองชิมดูค่ะชิม
เติงหาเติงหาสถานที่
พี่ลองชิมดู
เติงหาเชียงใหม่คิดถึงไส้อั่วป้าต้อย
พี่ลองทานดูค่ะ
ป้าต้อยโดนน้ำท่วมไหมนะ น้ำถึงเอวเลย
อร่อย
ไส้อั่ว
อร่อย
ค่ะ
อร่อย อร่อย
ไส้อั่วนี่คือจะเน้นพวกสมุนไพรใช่ไหมครับ
ค่ะ หมูล้วนนะคะมันน้อย
น่ากินมากเลย
นี่ขอชิมหน่อยดิ
นี่นี่เขามีเป็นแพ็คด้วยครับ
อร่อยพี่นาทีอร่อย
อย่างนี้แพ็คเท่าไหร่อะครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมร้อยหกสิบบาทค่ะ
ร้อยหกสิบบาท
อันนี้ครึ่งกิโลสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทครึ่งกิโล
ค่ะ
อร่อย อร่อย
ไส้อั่ว
พี่อาชิม
ย่างอย่างนี้เลยนะ
แล้วพี่ยากินแล้ว
อร่อยค่ะ
ไก่เขาย่างให้ก็ด้วย หรือใครจะซื้อไปย่างเองก็ได้
พี่ดูค่ะ
อุ้ยนี่กำลังพัดยังไง
เรายังไม่ได้กิน
ใช่ครับ ผมผม
อร่อย อร่อย
ผัดไทย ผัดไทย
อืมคือไส้อั่วของเพชรเพชรถึงเครื่องเดียวนี่นี่มาดามเก้งครับ
ผัดไทยมาดำ ใช้ไข่เป็ดนะ
นี่ดู
ใช้ไข่เป็ด
กำลังผัดร้อนๆเลย
มาเร็วๆโหลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าทยอยมานะครับผู้ชม วันนี้ออกเจแล้วนะใครออกเจแล้วมาได้เลยนะครับ นี่
มาได้เลยมาได้เลย
ออกเจแล้วมาได้เลยครับ
เออ
วันเสาร์ที่ซื้อของมากนะ
ที่ร้านยาดม
ไส้อั่ว
ยาดมมาดามเอง
ชายเขียวมะหอมค่ะ นวดได้ใช้นวดได้
เอาร้านนี้ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังค่ะ
โอ้เขาบอกไม่มาผิดไปแล้ว
นะคะ
อ่ะหนูพูดเองเลย
สวัสดีค่ะห่อหมกจ้าห่อหมกอะไรอ่ะม้วนใส่ถุงให้หน่อย
ตรงนี้นี่ลูกมาตรงนี้ เอาลีลาแบบเด็ดๆหน่อยลูกเอาสุดๆไปเลย
แบบนี้ได้ไหม
เออ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ห่อหมกจ้าห่อหมกหน้าทะลับนะคะกระทงละยี่สิบบาทมีปลาช่อนกับปลากายเลยจ้าจะเป็นกระทงอย่างนี้เลยบึ้มบึ้ม
เออ
ราดกะทิอย่างนี้บึ้มแบบนี้เลย
เออ ชอบแม่ค้าแบบเนี้ย พูดเก่ง
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะมีของ อันนี้ค่ะถั่วทอดกอยค่ะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ จะถุงเท่านี้เลย
ผมรู้สึกว่า
โอ้คุณจากวันอันลูกค้าได้
ดีมากเลย
แม่ค้าสวยขึ้นอ่ะ
นี่ค่ะ
อ่าแม่ค้าดูดีขึ้น
อุ้ยสวยตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เว้ย
โอ้ย
อ่ะชิมชิมชิม เขาบอกเขาสวยตั้งแต่เกิด
โอ้โห
อันนี้ลองชิมค่ะอันนี้เป็นถั่วทอดกอยค่ะ
โอ้โห
อ่า
ชิมดิ
ชิมค่ะ ชิมได้เลย
ชิมเลยชิมเลย
อืม
represent สินค้าใหม่
เหมือนเหมือนผอมลงด้วยแม่ค้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนแต่งตัวแบบเป็นชุดไทยหมดเลยอ่ะพี่ยาว่าดีนะ
ใช่เพราะว่า
ผมอยากเห็นเออแดกแต่งครับ
พี่ยาบอกว่าให้ให้แม่ค้าเนี่ย แต่งชุดไทยให้หมดมันจะได้ดูดี
เป็น feel ใช่วัฒนธรรมไทย แล้วก็ present
ได้
สินค้าของตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังพี่ยาใส่ชุดไทยบ้างดีกว่า
เอาเลยโจโชว์เลย
น่าจะดี
ลองดู
หนูอยากเห็นพี่ยาใส่แล้วก็แบบ
คุณจงกระเบน
หนูใครอยากเห็นพี่ญาใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็ยืนโพสท่ายกแขนกดหนึ่ง
พรุ่งนี้ไหม
มีคนบอกว่าคุณถึงบอกว่าน่ารัก
น่ารักนิสัยดีมาก
อืม
แม่ค้าที่นี่นิสัยดีทุกคนเลย มาสัมผัสดูมา
ขอบคุณ
ใจสีชมพูน่ารักพี่แมมบอก
สัมผัส
อ๋อยขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้แล้วทั่วทั่วทอง
หึ ฝั่งนี้เราไปยัง
ได้แล้วค่ะ
เสื้อมือสอง
ครับ อันนี้เป็นของที่คัดเกรดเกรด
นู้น
อันนี้ตัวอะไร
มาเหมือนกันครับ อ่าตัวหกสิบสองตัวร้อยห้าตัวแถมหนึ่งตัวฮะ
อ๋อซื้อห้าตัวแถมตัวหนึ่งสองตัวร้อย
ครับแถมให้แม่ไม้แฟนเสื้อให้เลยฮะ
สองตัวร้อย
ฮะแถมไม้แฟนเสื้อให้ทั้งหมดเลยฮะ
บอกไปทั้งแม่เชื่อเลย
ครับผมปกติถ้าไปซื้อตรงไปมันก็ร้อยห้าสิบบาทนะฮะตัวร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้เรามาขายถูกมากเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะสี่กล่องตัวละหกสิบบาทสองตัวร้อยห้าตัวแถมหนึ่งตัวครับ
ตัวละ
แถมไม้แผ่นเสื้อให้ทั้งหมดทุกตัวฮะ
อืม
ซื้อทุกตัวแถมไม้แถมไม้ให้เลยครับ
เอาไปทั้งไม้เลย
เดี๋ยวไม่เลย
ไม้หนึ่ง
ถ้าคนซื้อทั้งราวยกราวไว้ได้ไหม
ได้เลย ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ร้านนู้นเดี๋ยวค่อยเข้าไปในโกดังมานี่มา
ครับ บอกพี่ยาเดี๋ยวใส่ชุดไทย อะไรนะบากสบายไปหาค่ะ
ได้
ลูกเอฟลูกค้าบอกว่าถ้าพี่ยาใส่เดี๋ยวใส่มาหาด้วยผมว่าอย่างเงี้ย
ได้ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพี่ยาไปเช่าชุดก่อน เดี๋ยวพี่ยาไปหาซื้อก็ได้ เพราะมันต้องใส่ทุกเสาร์อาทิตย์ไงกินโค้ก
คุณสมฤทธิ์กดหนึ่งมาแล้ว คุณพรชัยกดหนึ่งมาแล้ว
เฮ้ยนี่ดีมาก
แม่ค้าเป็นไรอ่ะผมติ้ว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 เลย
ครับเป็นไรครับ
ส้มโอ
แม่ค้าครบหมุนติ้วติ้ว
อันเนี้ยมาจากไหนนะส้มโอบอกมานี่
นี่เราก็คง ครับกล้อง
บอกมาเร็วส้มโอมาจากไหน
วันวันนั้นผมสั่งกล้องหนึ่งลืม
อืม
อืม
เห็นหน้าเลยเป็นหน้า
อร่อย อร่อยมากส้มโอเขาอร่อยมาก แล้วส้มโอเขานะปอกให้ทุกลูกดูดิ
ชิมได้นะคะ
ลองชิมดูดิลองชิมดูอร่อยมาก
เคยดีแล้วก็ดีแล้ว
อืม
มันจะน้ำเยอะค่ะ เป็นเอ่อขามใหญ่
มาที่นี่นะของทุกร้านมีวางให้ชิมนะครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
สามารถชิมได้เลยนะลูกค้า
อืม
ส้มโออร่อยมาก
ต้อง ก่อนซื้อชิมก่อนได้เลยนะ
อร่อยไหมพี่ว่าไง
เด็ดจริง
แม่ค้าไปจัดจานไว้ให้ชิมนะ
กล่องอะไรกล่องอะไร
อืม
กล่องใหญ่หกสิบกล่องเล็กห้าสิบ
กล่องละหกสิบกับห้าสิบมาหกสิบบาท เฮ้ยถูกมากเลยหกสิบบาทถูกนะ
อืม ถูก ถูก
ใช่ครับถูกมาก
อืมอร่อยอ่ะ
ที่ผมไปซื้อได้กล้องเป็นร้อย
แม่ค้ามา
อืม
นะให้
ก่อนขายน้ำเดี๋ยวนี้ขายสองอย่าง
อืม
หาอาชีพเสริม อาชีพหลักขายโค้กวุ้น
ครับ
อาชีพเสริมขายส้มโอไม่อยากไปไหนอยากอยู่แต่ที่นี่แหละ
อยู่กับพี่ใหญ่
ไม่ย้ายไปไหน มีแต่เพิ่ม
ครับ
เพิ่มล็อกไปอ่าร้านนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เพิ่มล็อกนั่นเองนะเขาขายนู้นอยู่นะ
อันนี้ก็เพิ่ม อันนี้ขายเกี๊ยว
ขายเกี๊ยวอยู่แล้วขายดีก็เลยแยกให้เมียขายเกี๊ยวผัวมาขายนี่
ครับ ครับ
ที่เดาแล้วกันว่าเขาอยากอยู่กับพี่ยาไหม
ลูกค้าเอ่อมาที่เนี่ย
อยู่กับพี่ญาดีที่สุดครับ เพราะว่ามีรายได้ทุกคนและทุกคนก็มีความสุขครับผม
โอ้ย
แล้วพี่ญาดูแลดีทุกคนเลยบอกได้เลยครับ
ครับ
ได้แล้วค่ะ
มากๆครับ
นี่ที่นี่มาก็มีให้ชิมนะ อยากชิมก่อน ไม่มั่นใจสินค้าไหนชิมได้ครับมีวางให้หน้าร้าน
ใช่ ใช่
แม่ปลาญี่ปุ่น
ทำเลยให้ลูกค้าชิมก่อนได้
เนี่ยอย่างเขามาแล้วสองสองสองร้านใช่ไหมเขาก็มีเขาก็มีรายได้สองทางไงอันเนี้ยก็เป็นความคิดที่ดีนะ มาขายสองร้านก็มีรายได้สองทางไหนๆก็ขับรถมาแล้วไงประหยัดค่าน้ำมันรถเนาะก็เลยได้อยู่กับครอบครัวไงเออความคิดดี
ครับผม
หน้าตาดีพูดอะไรลูกมามานี่
อ่า
พูดยังไงเขามาซื้อร้านเรามานี่มานี่
ครับผม
เขินเขิน
มามามา
ครับ
เราเราจะพูดยังไงเขามาซื้อร้านเราพูดดิลูก
ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อย
เอ่อฝากร้านด้วยนะครับผมที่ตลาดพี่ญาคนรุมด้วยนะครับก็จะมีขนาดอ่าไม้ละสิบบาท แล้วก็จะมีตัวอ่าตัวละสี่สิบห้าสิบหกสิบตามขนาดไซส์นะครับ
พ่อค้าดีมากเลยใส่แมสเห็นไหมแต่งตัวสะอาดสะอ้านนะใส่แมสดีมากเลย ดีมากเป็นตัวอย่างที่ดี อันเนี้ยบอกว่ารุ่นรุ่นลุงรุ่นป้ารุ่นพี่ป้านะอาเอาเรื่องอย่างนะเนี่ยดูดีดีมาก
ฮะ
อืม
นะดีมากเลยอ่ะ
นะครับ ครับผม
หมึกย่างอร่อยมาก
นิสัยดีมากเลยอ่ะ
FC บอก อ่านอ่านชื่อ
พ่อค้านิสัยดีมากเลยมาซื้อเขาเยอะๆนะเขาเป็นนักเรียน
ครับ
หนูอ่ะคือหาเงินหาเงินไปเรียนหนังสือเองเลยนะคนเนี้ย
อืม
ยอดมาก
อ่านอ่านชื่อร้านให้ฟังหน่อย
หมึกย่างย้วยครับผมพอดีพิมพ์ชื่อร้านผิดมันก็แอบว่าย้วยย้วยครับผม
อ๋อเขาเขาเขาพิมพ์ชื่อร้านผิดมา
รวยย้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันเป็นชื่อร้านว่าอะไร
ทีหลัง ทีหลังเขียนว่าอย่างนี้ดิลูกหมึกย่างย้วยรวย
หมึก
เออ
ใช่เลยครับผมจะลองแก้ดูก่อนเอาบ้างครับ
อะอันนี้มันชื่อชื่อชื่อตอนแรกชื่อร้านว่าอะไรอะ
หมึกย่างย้วยก็จริงๆชื่อร้านชื่อว่าเอ่อเนี่ยครับผมซีฟู้ดรสแซ่บหมึกชิ้นย่างครับผม
อ๋อหมึกชิ้นย่าง
หมึกชิ้นย่าง
พี่อ่านแล้วพี่ก็งงเลยย้อยย้อย
อ๋อ ครับครับ
ฝากมาอุดหนุนน้ำเซราปี้ด้วยนะคะ มีน้ำขวัญใจเด็กๆด้วยมีน้ำมาใหม่เป็นอ่าบลูฮาวายเลมอนพันนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาวสตรอเบอรี่แล้วก็เซราปี้แตงโมนะคะฝากมาอุดหนุนด้วยแก้วละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากกินเรนโบว์ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ได้ทำได้
อ่า
เป็น two-tone three-tone ได้เลยแบบสอง
อ๋อ
ทำได้หมดทำได้หมด
สีสามสีได้ค่ะได้ผสมได้
ครับผม
สายลุงได้ไหมสายลุง
ได้ทำเองเลยค่ะ
บีบเอาเลยนะ
ได้เลย